อลังการงานสร้างเนาะ
อยู่บนยอดพระธาตุหมื่นหินครับ จังหวัดกาฬสินธุ์ วัดสายหลวงปู่ศิลา เป็นจังบุญครับมาหอดมาถึง บรรยากาศวิวอยู่ข้างบน ล้อมไปด้วยภูเขา
อุ้ยวิวสวยจังเลย
ขันสันสูง
มันสวย
ขึ้นมาสุดยอดแล้วพี่น้องเลย
แต่เราไม่เห็นไงเราแค่เข้ามาเลี้ยวเฉยๆ
ภูเขาล้อมรอบพอดี
อื้อหือ
น้ำแข็งเนาะ ภูเขาแบบล้อมรอบ
สุดยอดเลย
เอาพี่น้องเมืองล้อมรอบ จุด
ขึ้นมายอดพระธาตุเดี๋ยวสักหน่อยมันขึ้นมาไม่ได้สักหน่อย
จุดสูงสุด
แต่ถ้าคนทำอะไรเสร็จมันน่าจะขึ้นยาก น่าจะไม่ให้ขึ้นกัน
อายังหลอบหลอบองค์พระธาตุครับ โอ้พี่น้อง อยู่สูงสุด สูงสุดองค์พระธาตุ เนี่ยเห็นภูเขาล้อมรอบเลยพี่น้อง สุดยอดเลย อ่ะมาเด้อใครมีโอกาสมาไหว้ขอพร ขอบุญบารมี องค์พระธาตุ หลวงปู่ศิลานะครับองค์พระธาตุหมื่นหินของวัดหลวงปู่ศิลา หลายคนก็อาจจะรู้จักแต่ว่าเพิ่นอยู่ธรรมอุทยานเนาะ ซึ่งจริงๆแล้วมีอยู่สามจุด จุดวัดพระธาตุหมื่นหินก็อีกจุดหนึ่งนะครับสำคัญ ก็นอกจากนั้นแล้วก็ เป็นวัดเก่าเพิ่นอยู่ที่พักสงฆ์
เพิ่นเอิ้นว่าสวนสงฆ์เก็บเปครับผม
เก็บแพะก็มีนะครับ
หม้องเพิ่นพักอยู่
อันนี้เป็นพระธาตุหมื่นหินก็ห่างจาก จุดธรรมอุทยานบ่ไกลครับเดินทางสะดวก ไปมาสบาย มาอย่างชมวิว วิวหลอบหลอบภูเขาสุดยอดหลายเลยน้อง อ่ะมาเด้อผู้สิมา ไหว้ขอพรมาชมบารมีองค์หลวงปู่ สุดยอดหลายพี่น้อง ย่างขึ้นมาชั้นที่สี่ชั้นที่ห้า มาชมบารมีพระธาตุหมื่นหิน ซึ่งทางพระอุทยานก็ได้ไปมาแล้วนะครับไปไหว้องค์หลวงปู่ แล้วก็เป็นที่พักสงฆ์ที่ หลวงเพิ่นเคยอยู่ที่แรกก่อนบางทีย้ายมาธรรมอุทยานก็ไปกราบ บุญบารมีเพิ่นในเมืองกุดเก่าเพิ่นเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็มานี่นะครับเป็นครั้งแรกมาชมวิวนำกันครับ
มีเงินเห็ด
สุดยอดหลายนะครับพี่น้อง
จะได้มีเงินเห็ดผักเหรอนี่นะนี่